ว้ แล้วก็ ยังมีครูบาอาจารย์ที่ไปกราบด้วยความบริสุทธิ์ใจก็เยอะ แต่บางครูบาอาจารย์ที่เราบางท่านที่เราเคยกราบเคยไหว้อะ ปรากฏว่าโดนสอบฟอกเงินอยู่หมุนเงินอยู่ โดนสอบทำพิธีอยู่ แต่ฉันแยกนะ ฉันแยก ว่า นี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งธรรมะเนี่ย อาจารย์เบียร์ไม่ค่อยให้นะให้แกขายของให้แกขายของทุกการขายของของอาจารย์เบียร์ทุกไลฟ์สดมีค่ะ ปฏิบัติที่บ้านได้เลยค่ะหนูปฏิบัติที่บ้านคิดที่บ้าน คิดที่บ้านเธอธรรมะครึ่งหนึ่งสายกลางครึ่งหนึ่ง ทางโลกครึ่งหนึ่งเดินทางสายกลางจะกินจะเที่ยวจะอะไรต่ออะไรถ้านึกถึงธรรมะมากฉันก็ไม่ทำเอาพอดีพอดีแล้วก็ยังกราบพระ นะคะพระเนี่ย200,000 กว่ารูปเนี่ย มีไม่ดีอยู่สัก200,000 กว่ารูปมีไม่ดีสัก10,000 รูปพอ 20,000 รูป 10% อีก 90% ยังเป็นพระที่ดีอยู่ค่ะยังกราบได้อยู่ค่ะ แต่ว่าเราก็เปลี่ยนวิธีการทำบุญเช่นมาช่วยคน มาช่วยคนแก่มาช่วยเด็กกำพร้าคนพิการสัตว์พิการ ช่วยโรงพยาบาลนะคะนี่ราชวิถีรามาเนี่ยที่เป็นโรงพยาบาลรัฐบาลที่ขาดแคลนเครื่องมือเนี่ย นะแล้วก็ขาดแคลนเครื่องไม้เครื่องมือคนจนที่ไปนั่งรอคิวกันเงินค่ายาก็แทบไม่มีเนี่ยทำข้าวไปแจกเลย ใครยังไม่ได้กินข้าวคะมีข้าวกล่อง100-200 กล่องแจกตรงนั้นถ้าอยากทำบุญ นะคะเพราะว่าบางวัดเนี่ยเอาบางพูดว่าบางวัดนะ ของกินเนี่ย วันที่เขาไปทำบุญกันของกินมันแบบ เหลือทิ้งเหลือเน่าเหลือเสียหมดเหลือ เยอะแยะมากมาย ของกินดีๆทั้งนั้นเนี่ย ไม่3 ต่อ 1เธอ10 ต่อ 1ไม่3 ต่อ 1 10 ต่อ 1เธอ แล้วก็คนจรหมอนมินคนไม่มีกินน่ะซื้อให้เขากินเลยเธอ บางวัดมีเงินพันล้านพูดตลอด ทำบุญเนี่ย เธอลองนึกย้อนไปดูไอ้นี่นะ เธอดูไอ้นี่นะโตโน่นะเธอ ทุกคนไปเชียร์พี่โตโน่โตโน่ภาคินเนี่ย เขาเงินช่วยโรงพยาบาลเยอะแยะมากช่วยคนเยอะจะตายโตโน่ภาคินเนี่ย เธอโตโน่เนี่ยพาคินน่ะ แล้วอะไรที่เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาอย่าไปยุ่ง รู้แต่ว่าในขณะที่เขาอยู่ในสังคมอะโตโน่น่ะมันช่วยคนเยอะจะตาย ฉันรู้จักกับมันดีมันช่วยคนเยอะจะตายโตโน่อะ จริงๆมันว่ายน้ำซื้อเครื่องมือแพทย์เงินที่เหลือมันทำบุญน่ะ มองตรงนี้ของมันอย่าไปมองเรื่องส่วนตัว จริงๆโตโน่เนี่ย แล้วละครเรื่องกลิ่นมาลีฉันอยากดูมากฉันไม่เข้าใจว่า ทำไมจะต้อง เบรกละครเรื่องกลิ่นมาลีเพราะมันคือเรื่องส่วนตัว จริงๆโตโน่เนี่ยมันเป็นเด็กดีนะเธอ เราอย่าไปมองเรื่อง ไปก็คือไปมองเรื่องส่วนตัวแล้วไปมองว่ามันสร้างภาพ มันเกลียดไปแล้วค่ะ เธอเขาหนุ่งหนิงเธอจำฉันไหมนะ เกลียดมันคืออารมณ์ อารมณ์เกลียดมันมีไหมมันมีมันโกรธไหมมันมี มันมีค่ะแต่ว่าเราต้องปล่อยวาง อย่าไปเกลียดหนูโตโน่เป็นจริงๆโดยส่วนตัวเป็นเด็กน่ารักมากแล้วก็ เธอฟังฉันนะหนุ่งหนิงอย่าไปเกลียดเขาตะฟังฉันนะ คนเรามันมีหลายมุม มนุษย์เนี่ยมีหลายมุม เราคือคนหนึ่งที่จะต้องยืนอยู่บนไม้แผ่นเดียวกันกับทุกๆคนอยู่บนสะพานเดียวกันกับอีก100 คน1,000 คน แล้วเราเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะเลือกมอง จะมองฟ้าสูงก็ได้จะมองต่ำลงเหวก็ได้หรือจะหลับตาไม่มองก็ได้ แล้วเราก็ถามว่าตัวเราเนี่ย ได้ทำอะไรเพื่อสังคมเท่าคนที่เราไปโกรธไปเกลียดไหมแล้วสิ่งที่มันดีที่สุดคือการให้อภัย เธอเชื่อฉัน เธอเชื่อฉันตัวเองก็มีหลายมุมแล้วแต่คนจะมอง เธอรู้ไหมว่าเธอมองแม่อ้วนอยู่ตอนนี้ เธอรู้ไหมว่าเธอมองแม่อ้วนอยู่ เธอมองมุมข้างหน้า แต่แม่ยังมีมุมข้างมุมข้างบนและมุมที่เป็น dark side มุมหลังของแม่ เธอยังมีตรงนั้นเธอทุกคนยังไม่ได้มอง เธอไปมองมุมนั้นของโตโน่แล้วเธอลองคิดดูว่าการที่มันช่วยเหลือสังคม การที่มันเลี้ยงดูพ่อแม่มันช่วยสังคมมันช่วยสัตว์มันช่วยเรื่องกีฬามันอะไรต่ออะไรพวกเนี้ย มันมีอีกมากมายหลายเรื่องแต่นี้พอเสร็จปุ๊บเนี่ย ทำไมล่ะบางที พระจันทร์ดวงหนึ่งเนี่ยที่มันส่องแสงให้กับเรานวลมีความสุขเย็นตาสบายตาเราจะต้องไปขุดคุยว่าในพระจันทร์นั้นนะมันมีจุดอะไรมันมีใครมันมีจุดดำอยู่ในดวงตรงนั้นทำไม ไม่ต้องไปสนใจเธอ สนใจแต่ว่าพระจันทร์ดวงนั้นน่ะคือพระจันทร์ดวงสวยงดงามอยู่ในหัวใจเราพอแล้วเธอเชื่อฉัน เธอเชื่อฉัน อย่าเกลียดเขา เธอเชื่อฉันเพราะการให้อภัยเนี่ย คือการแก้แค้นที่ดีที่สุดแล้วพอให้อภัยเสร็จปุ๊บเนี่ยนะเธอรู้ไหมว่าสมมติว่าเขาเคยทำผิด เขาจะรู้เลยว่า สิ่งที่เขาจะต้องตอบแทนเขาจะต้องแก้ไขแล้วทำให้คนที่ให้อภัยเขามีความสุขที่สุดมันจะต้องทำดีกว่าเก่าเยอะเชื่อฉันนะ เชื่อฉันแล้วชีวิตเราอะ เวลาเราเกลียดเราโกรธคนอะเราเครียดแค้นคนอะ มันจะเป็นไฟ ที่เผาผลาญหัวใจของเราในดวงใจของเราให้มันร้อนรนให้มันเจ็บปวด ให้มันเกิดความชิงชังต่างๆมันอยู่ในใจเราทั้งนั้น มันไม่ได้ไปอยู่ที่ตัวเขาเลย แล้วอะไรก็แล้วแต่ถ้าผิดให้อภัยถ้าผิดจนไม่ไหวแล้วก็เดินหนี แค่นั้นเองทำแล้วทำแล้วเดินหนีไม่ต้องโกรธไม่ต้องเกลียดแล้วก็ไม่ต้องคบ เขาเป็นตัวอย่างไม่ดีเรื่องชีวิตคู่ บางทีมันอาจจะถึงวันหนึ่งที่เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นพ่อที่ดีเป็นสามีที่ดีที่สุดในชีวิตก็ได้ สักวันหนึ่งถามว่าตัวเราเองเนี่ย บางครั้งเราเกิดมาเนี่ย บางทีเราเคยหกล้มเราเคยผิดเราเคยพลาดมาทั้งนั้นเนี่ยแต่พอมามีสติสุดท้าย เราก็กลายเป็น อีกคนหนึ่งได้ คนที่ไม่เคยหกล้มบางทีมันก็ไม่รู้ว่าการหกล้มมันเจ็บโตโน่มันหกล้มแล้วมันเจ็บแล้วมันลุกขึ้นมาต่อไปมันจะก็ไม่เดินทางสายนี้แบบนี้อีกแล้ว มันคือเรื่องจริง มันกลับตัวกลับใจกันได้องคุลิมานน่ะ999นิ้วบนคอ สุดท้ายก็สำเร็จพระอรหันต์ คนที่ ออกมาจากคุก เราก็อย่าไปรังเกียจเขา บางทีออกมาเนี่ยในคุกอาจจะเป็นสิ่งที่อบรมบ่มนิสัยทำให้เขาคิดได้ แล้วก็ปรับตัวปรับกลับใจ กลายเป็นคนดีของสังคมได้ตรงนั้นไม่เป็นแผลนะเธอรู้ไหมคนติดคุกอ่ะคือออกมาแล้วเป็นคนดีเนี่ยแผลตรงนั้นน่ะ มันไม่มีแล้วเธอแผลเป็นต่างๆที่มันกัดกินในหัวใจเขามันจางไปหมดแล้วเขาเปลี่ยนแล้ว เขาเปลี่ยนแล้วบางทีเราต้องให้โอกาส เพราะว่าบางทีมันพลั้งมันพลาดกันได้จริงๆมนุษย์มันพลั้งมันพลาดมันมีมากมายหลายเหตุผลที่อาจจะทำไม่ดีหรือไม่ได้ตั้งใจทำอะไรมันเยอะแยะมากมาย แล้วก็สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ การให้พื้นที่ให้เขายืน คือคนที่ออกมาจากคุกอะต้องมีพื้นที่ให้เขายืน ให้ความอบอุ่นกับหัวใจเขาแล้วเขาจะรู้เลยว่าบนโลกใบนี้มันไม่ได้โหดร้ายกับเขา ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ให้พื้นที่เขาเลยอะวันหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะไปโหดร้ายเพราะเขาถือว่า บนโลกใบนี้นอกคุกไม่ใช่พื้นที่เขาไม่มีใครต้อนรับเขาก็ไปคิดไปทำอะไรไม่ดีแล้วก็กลับไปอยู่ข้างในอีกมันก็เป็นเรื่องที่เขาอาจจะคิดได้แต่ถ้าข้างนอกอบอุ่น มีพื้นที่ให้เขาเขาไม่กลับหรอก หวัดดีอีเฟม มันเป็นอย่างนี้เธอ มนุษย์มันเป็นอย่างนี้เธอ แต่ถ้าเราไม่ไหวจริงๆนะกับใครก็แล้วแต่เราก็ถอยออกมาห่างเขา ไม่ต้องไปกระทืบซ้ำเขาแค่ถอยออกมา แค่ถอยออกมาแค่ไม่คบกับเขาเนี่ยเขาก็เจ็บปวดทรมานแล้วไม่ต้องไปตีไม่ต้องไปทำร้าย สิ่งที่เราจะทำให้คนที่ไม่ดีกับเราเจ็บปวดทรมานคือไม่ใส่ใจ ไม่คบไม่ใส่ใจไม่แยแส พอแล้วเธอ พอแล้ว ชีวิตมันพอแค่นั้นได้ นะคะ อย่าเกลียดเขาเลย เขาทำบุญเขาก็ทำบุญเยอะ ทุกอย่างที่แม่สอนถึงจะไม่ค่อยได้เจอกันแม่รู้ไหมหนูมีทุกอย่างเพราะแม่ด่า และแม่เตือนแบบอ้อม จริงด่าจนรวยอะกูอะ จริงๆฉันด่าจนรวยอะ ถ้าเกิดด่าแล้วไม่สำนึกไม่อะไรนะฉันปล่อยเลยนะ บางทีฉันอุ้มใครไม่ได้ปล่อยเลย ถ้ามึงอยากใช้ชีวิต ที่มันสายเกินไปก็เรื่องของมึง อย่ามายุ่งกับกูเลยนะไม่เอา อ๋อสนใจเขาโทร เนาะแม่ขอว่าหลังเราไปเจอเขาเวลาเขาไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนเราไปกันนะพิก ให้กำลังใจกัน เนาะ โถมุมดีมันเยอะจะตาย มุมดีๆมันเยอะจะตาย <laughs> เมื่อก่อนคือเหมือน คนมองแบบไร้ค่าตอนนี้คือใครก็อยากรู้จักค่ะ ก็ใช่สิ บางที เราเป็นทองอ่ะ จะอยู่ในน้ำโคลนจะอยู่ในดินจะอยู่ตรงไหนเราก็เป็นทองมันก็เราก็รู้ตัวว่าอยู่เป็นทองก็จบ ใช่ไหมล่ะจบแล้ว ทำน้ำพริกกี่โมง อีก5 นาที อุ้ย เร่งจริงๆ กินกาแฟหมดแก้วไป อ๋อเข้าใจมากโอ้นุ่งนิงเข้าใจเธอ นะ เข้าใจเธอ มันคือมนุษย์ คนเนี่ยมันคือมนุษย์ ถึงที่ทำงานอีก5 นาที แม้พระพุทธองค์ก็ยังทรงราคินมนุษย์เดินดินหรือจะพ้นคนนินทา ฉันว่านะ บางทีอ่ะเราให้โอกาสคนน่ะ เราให้โอกาสคนน่ะเธอรู้ไหมว่า มันยิ่งกว่าให้เงินให้ทองอีก จริงๆมันได้บุญมาก นี่แหละที่หนิงรักคุณอ้วนมานานมาโทขอบคุณนะหนิงเธอฉัน อยากร้องไห้น้ำตาคลอเลยเห็นไหม จริงๆขอบคุณที่รักนะเธอ ถ้าฉันไม่ทำอะไรไม่ดีบ้างในอนาคตนะ เธอก็ให้อภัยฉันด้วยนะ <laughs> น้ำตาคลอเลยคนบอกรักฉันเนี่ย เหลืออีกคิวหนึ่งวันที่28นี้ค่ะ หอแต๋วแตก หอแต๋วแตก หวัดดีน้องนง ฉันน่ะมีเป็นคนมีทุกมุมน่ารักน่าเกลียดมีทุกอย่างอะหนูแต่ว่าฉันคือมนุษย์คนหนึ่ง อ๋อแยกแยะได้ค่ะตัวโนแยกแยะเธอสงสารน้องมันน่ารักจะตาย น่าจะถ่ายที่บ้านแดง คนรักแม่อ้วนเยอะคนเกลียดก็มีเธอ บางทีคนเข้ามาว่าฉันโดยไม่มีเหตุผลก็มีนะแต่ว่าบางทีฉันก็ไม่ได้ใส่ใจนะก็บล็อกไปลบไป เดี๋ยวทักผ่านเพจไปนะคะว่าแม่จะไม่ต้องซื้อมาไม่ต้อง กลัวข้าวไปกินเอง ไปตำน้ำพริก โอเค